โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะ ว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับที่กิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้ก็เป็นร้านค้าสายลับกับ skin ของ Zephys ลดราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดย skin Zephys ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ คูปองเนาะ ใครสนใจคลิกได้เลย เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกันโดยระยะเวลากิจกรรมก็เริ่มแต่ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า จนถึง สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า นี้เท่านั้นนะ ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันเนาะคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ส่วนลดกี่บาทเนาะ อาจจะสูงสุด เก้าสิบเก้า หรือเปล่านะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันจะได้ถึงนั้นไหม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกัน โอเค โอเคครับ ก็กดเข้ามาเนาะ ก็จะมาที่หน้านี้ก่อนเลย ก็เป็นการขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล กรุณาให้ความสำคัญในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ก็ลองอ่านรายละเอียดได้นะ อันนี้ Garena จะประมวลผลของข้อมูลของกิจกรรมใดบ้าง ทำไม Garena จึงขออนุญาตเก็บรวบรวมข้อมูลและเปิดเผยข้อมูลของคุณ Garena จะรวบรวมข้อมูลของคุณเมื่อใด มีโอกาสแจ้งข่าวสาร แล้วก็ความปลอดภัย อันนี้เราก็กดยอมรับไปแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็เข้ามาในหน้านี้แล้วก็จะ มาในหน้าของกิจกรรมของกิจกรรมนี้ละ เป็นกิจกรรมส่วนลดเนาะ เดี๋ยวต้องไปดูวิธีการเล่นอีกทีหนึ่ง โดยวิธีการเล่นก็คือทุกครั้งที่กดเพื่อรับส่วนลดเพิ่ม ราคาของ skin จะลดลงตามเปอร์เซ็นต์ที่ เอ่อที่ได้รับเนาะ แสดงว่าเป็นการสุ่มเปอร์เซ็นต์การลดราคา โอเคครับ ส่วนลดที่ได้จะนำมารวมบวกกันและมีโอกาสได้ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ เดี๋ยวกดต่อไป อึ๊บ อ้าว โอเคครับ ซื้อ skin ในราคาที่คุณต้องการ ก็ส่วนลดที่เท่าไหร่ก็ได้แล้วก็มาลดกันเนาะ กรุณาตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายให้เพียงพอไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่รับของรางวัล ก็ใครสนใจก็ไปดูดีๆเนาะ โดยกฎกติกานะครับ ระยะเวลาของกิจกรรม ห้า มกราคมถึง สิบแปด มกราคม สองห้าหกห้า ผู้เล่นจะมีสิทธิ์ในการสุ่มส่วนลดได้สูงสุด สาม ครั้ง แล้วก็มาบวกรวมกัน ส่วนลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นสามารถกดเดินไม่ต้องเป็นต้องรับส่วนลดก็ได้ แล้วก็ของจะเข้าในกล่องจดหมายภายใน สี่ ชั่วโมงเนาะ ก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองมาลดครั้งแรกเลยที่ เก้า คูปองเนาะ ดูซิว่าจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ ฮึบ ยี่สิบห้า เฮ้ยเยอะนะ มาดูครั้งที่สองกัน ครั้งที่สองที่สิบเก้า สิบเก้า คูปอง ปึ๊บ หุ้ย สี่สิบ ก็ลดเพิ่มมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมาดู ยี่สิบเก้า คูปองสุดท้ายกัน จะได้ลดถึง เก้าสิบเก้า ไหม สี่สิบห้า ได้ลดเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะเราจะซื้อ skin ของ Zephys ได้ในราคา สองร้อยแปดสิบ คูปอง อืม ก็น่าสนใจอยู่นะ ก็ลดมาเยอะอยู่นะ จาก ห้าร้อยสิบ เหลือ สองร้อยแปดสิบ ก็เกือบครึ่งนึงเลย โอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะว่า skin Zephys เนี้ยมันจะเข้าไปในกล่องจดหมาย เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ปุ๊บ เอาเดี๋ยวกดซื้อก่อนลืม <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวกดออกนี้ก่อนเนาะ ชุบ โอเคครับ หลายๆกิจกรรมเราก็ทำคลิปรีวิวไว้ในช่องนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ คลิปอยู่ในช่องนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวก็เข้ามาที่กล่องจดหมาย อันนี้ที่ระบบ rov Reward เนาะ โอเคครับ ก็ได้มาแล้ว skin Zephys skin นี้เนาะ ก็เท่เลยแหละ โอเคครับ ใครสนใจก็มาสุ่มกันได้นะกิจกรรมนี้ ก็เราเสียไป สองร้อยแปดสิบ คูปองใช่ไหมแล้วก็บวกส่วนลดอีกเท่าไหร่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณ หกสิบ เนาะ ก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบ คูปอง โอเค หลังจากนี้มาดูรีวิว skin กันนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
The number of souls is too damn high.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมเนาะ มาดู skin นี้กันว่า skin นี้ยังไง เริ่มจากท่า warp ของ skin นี้ก่อนเลยละกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ ก็เป็นอันนี้เนาะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp เราใส่มาเองนะ เป็นดารุมะ นี่ก็น่ารักดี <laughs> ชุบ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ดูมา skill อันนี้มาดูจากการโจมตีปกติก็เท่ดีเนาะ หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวมาดูจอนโจมตีไปที่ศัตรูแล้วละกัน เริ่มมาที่ เออเอ้ย มันค้าง <laughs> ช่วงนี้เครื่องมีปัญหานิดนึง ปึ๊บ อืม เฮ้ย เราว่าถ้าโจมตีปกติก็เท่นะ เป็นเหลืองเขียวปะ สีออกเหลืองเหลืองเขียวเขียวก็เท่ดีนะ นี่ skill หนึ่ง เฮ้ย ถ้าพุ่งมันเท่อะ เออ ก็สมเป็น skin ระดับ legend นะ แล้วว่าถ้าพุ่งมันก็เท่นะเนี่ย ชุบ นี่ skill สอง พุ่งทางอื่นสิ เฮ้ย เราว่ามันสวยนะเนี่ย ใช้คู่กับ skill หนึ่งก็เท่เลยอะแบบพุ่งเสร็จแล้วก็แบบฟันชึกๆแรงดีอะเออมันดูแรงดีนะ เออ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ ต่อไปมาดูที่ skill ultimate ต่อเลยแล้วกัน ชุบ โอ้ ดูแรงมากเลยอะพื้นมันแตกแรงมาก เออเท่เท่เท่อยู่ เฮ้ย ใคร main Zephys ได้ skin นี้ไปก็เท่ใช้ได้เลยนะ ดีอยู่ดีอยู่ ก็ใครสนใจก็ไปลองสุ่มกันได้นะสำหรับ skin นี้ ก็ราคาก็พอสูงสุดก็ห้าร้อยสิบคูปองเนาะ แต่ถ้าใครได้ส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือโชคดีมากเลยแล้วว่า เออ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็คิดไงกับ skin Zephys ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่เราว่า skin มันก็เท่เลยใครสนใจก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับ skin นี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปที่แบบว่าไม่ใช่ก็ต่อจากคลิปนี้แหละก็จะเป็นแบบไม่มีเสียงพากย์เราเนาะเผื่อใครอยากฟัง skin ชัดๆก็ไปดูกันได้ ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ใครสนใจสนับสนุนสปอนเซอร์เราก็ฝากอุดหนุนด้วยนะ เราเราจะทิ้งลิงก์เพจของสองสองเพจไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย
The number of souls is too damn high. Follow me, and we will prevail.
I bring truth.
Victory!